ใครในที่นี้บ้างที่เวลายางเข้าช่วงหน้าแล้ง ช่วงนี้ ยางผลัดใบกันร่วงหล่นลงมาเต็มไปหมด และมีความคิดที่อยากจะใส่ปุ๋ยคอก เพราะตั้งใจไว้ว่า อยากจะบำรุงดิน เอาปุ๋ยคอกมาโรยใส่ในระหว่างแถวยาง เพื่อให้ใบยางหล่นทับร่วงหล่นลงมา ปิดบังไม่ให้ปุ๋ยระเหยออกไป อันนี้จะช่วยได้ไหม ต้นยางจะสามารถที่จะนำธาตุอาหารไปใช้ได้ดีหรือเปล่า อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครอยากจะรู้ตามครูพิสมัยมานะคะ แต่ครูพิสมัยมีคำตอบให้ว่าเราควรจะใส่ปุ๋ยคอกดีหรือเปล่า ครูพิสมัยสวนยางexpert หรือก็คือดร.Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา มีประสบการณ์ทำงาน กับหน่วยงานระดับรัฐ มา 35 ปี ครูพิสมัยได้มีโอกาส นำความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก และก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกมาช่วยพี่น้องชาวสวนยาง ครูพิสมัย ได้มีโอกาสไปคลุกคลีการทำงานร่วมกับพี่น้องชาวสวนยาง ตามภูมิภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือใต้ออกตก ครูพิสมัยไปมาหมดแล้ว และได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกมาช่วยแก้ปัญหา ให้กับพี่น้องชาวสวนยางมากมายค่ะ ครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่า จะช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ เรารักสิ่งไหน เราก็ต้องสร้างรายได้จากสิ่งนั้นจริงไหมคะ โดยที่ครูพิสมัย จะนำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่ มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางเพื่อให้จับเงินล้านได้ การทำสวนยางแนวใหม่ก็คือการที่นำเอาวิทยาการใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ งานวิจัยใหม่ๆ ที่เขามีการค้นคว้า และก็พิสูจน์แล้วว่าถูกต้อง อันนี้ครูพิสมัยก็จะนำมาเพื่อจะต่อยอดกับสิ่งเดิมๆที่พี่น้องชาวสวนยางทำมาดีอยู่แล้ว ให้ก้าวกระโดดได้ค่ะ ต่อไปผลผลิตเราก็ต้องเพิ่มสูงขึ้น รายได้เราก็ต้องเพิ่มขึ้น จริงไหมคะ หลักการทำสวนยางแนวใหม่ก็คือ อันแรก เพิ่มรายได้ อันที่สองลดค่าใช้จ่าย อันที่สามลดการใช้แรงงานในสวนยาง เห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ ความรู้ตรงนี้เป็นความรู้ที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ ที่ครูพิสมัยนำมาให้ ถ้าใครเห็นด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ และ ขอคนละ1-2 แชร์ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆ ไปให้กับเพื่อนๆชาวสวนยาง ที่เขา ไม่มีโอกาส มาฟังครูพิสมัย แล้วก็ได้รับความรู้ เขาอาจจะกำลังตามหาความรู้ตรงนี้อยู่ เพื่อจะไปแก้ไขปัญหาชีวิตของเขา ถ้าใคร รู้ไหมคะว่าถ้าเขาได้รับความรู้ตรงนี้ ถ้าเขาสามารถนำไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้ เขา ถ้าเขาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้นี่ราคาสุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆว่าไหมคะ ถ้าใครเห็นด้วยช่วยกดแชร์คนละ1 ถึง 2แชร์ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ และ ขอเสียงชาวสวนยางด้วยค่ะช่วยกด1มาให้ครูพิสมัยรัวๆๆด้วยนะคะ มีคำถามมานะคะถามครูพิศมัยมาว่า ช่วงใกล้พักยางแล้วจะเอาปุ๋ยคอกพวกขี้วัวขี้ไก่เพราะช่วงนี้ปุ๋ยพวกนี้แห้งเอาไปใส่
สวัสดีครับ ที่นี่เสียงจากหอกระจายข่าวเทศบาลตำบลสนามชัยเขต
ระหว่างร่องยางดีไหม แล้วก็ใช้เพื่อให้ใบยางที่ร่วงหล่นกำลังร่วงหล่นตรงนี้
เนื่องด้วยคุณแม่กิมนพเกตได้ถึงแก่กรรมลง
สามารถที่จะทับ ปุ๋ยคอกอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันการระเหย
คุณแม่กิมนพเกตเป็นมารดาของ
พอช่วงฤดูฝนก็จะใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อที่จะบำรุงต้นยางอีกรอบ
นายทวี นพเกต ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลสนามชัยเขต
ดีไหม เพื่อนๆว่าดีไหมคะตรงนี้
กำหนดพิธีรดน้ำศพในวันนี้
อันนี้เป็นคำถามที่ถามมานะคะ และครูพิศมัยก็จะมีคำตอบให้นะคะเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
เวลา 15 นาฬิกาณ วัดบางมะเฟือง
คิดว่าคำถามนี้
เจ้าภาพจึงขอเรียนเชิญญาติและท่านผู้รู้จักมักคุ้น
จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆพี่น้องชาวสวนยางมากมายค่ะ
ร่วม
การใส่ปุ๋ยคอกในสวนยาง
เนื่องด้วยคุณแม่กิมนพเกตได้ถึงแก่กรรมลง
ในช่วงฤดูแล้ง ตัวนี้ไม่แนะนำค่ะ
คุณแม่กิมนพเกตเป็นมารดาของ
เพราะอะไรคะ เพราะว่าความชื้นในดินตรงนี้จะน้อยมากค่ะ
นายทวีนพเกต
อย่างที่ครูพิศมัยเคยเล่าให้ฟังว่า
ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลสนามชัยเขต
ความชื้นหลังจากหมดช่วงฤดูฝน ก็คือเดือนตุลาคม
กำหนดพิธีรดน้ำศพในวันนี้
พอพฤศจิกายนเดือนพฤศจิกายนความชื้นในดินจะลดลงเร็วมากค่ะตรงนี้
เวลา 15 นาฬิกา ณ วัดบางมะเฟือง
ทีนี้น้ำก็เป็นส่วนสำคัญ
เจ้าภาพจึงขอเรียนเชิญญาติและท่านผู้รู้จักมักคุ้น
ที่ จะทำให้ปุ๋ยแตกตัวนะคะในปุ๋ยเขาจะมีเขาก็จะ
ร่วมพิธีรดน้ำศพ คุณแม่กิมนพเกต
แตกตัวเป็นไอออนนะคะ เพื่อที่จะดูดธาตุอาหารเข้ามาใช้ได้
ตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว
ตรงนี้เราก็
เทศบาลตำบลสนามชัยเขตขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
จะทำให้พืชเนี่ยเพราะเวลาพืชแต่พืชจะดูดไอออนนะคะ ไม่ได้ ดูดในรูปของโลหะนะคะ เขาก็จะไปแตกออกมานะคะ อย่างเกลือนะคะ เกลือโซเดียมคลอไรด์เขาก็จะแตกไปเป็นโซเดียมแล้วก็ แตกเป็นคลอไรด์ค่ะ ไอออนของคลอไรด์นะคะ ตัวนี้ตัวที่จะมาช่วยในการแตกก็คือน้ำนะคะ น้ำที่จะมาช่วยทำให้สารละลายแยกจากกัน และพืชก็จะดูดขึ้นไปได้ นี่แหละค่ะสำคัญ ทีนี้พอในช่วงฤดูแล้ง บางที่นะคะแล้งมากแล้งมากจริงๆค่ะ อันนี้ เราใส่ปุ๋ยไป คิดว่ามีประโยชน์ไหมเพื่อนๆคิดว่า พืชจะดูดไปใช้ไหมในเมื่อไม่มีน้ำไม่มีความชื้น คือถ้ามีก็มีน้อยมาก ความชื้นที่จะมาใช้ในการแตกโลหะให้เป็นไอออนนะคะไปดูดไปใช้อย่างเช่นพวกไนโตรเจน พวกฟอสฟอรัส พวกโพแทสเซียม หรือธาตุอาหารรองแมกนีเซียม แคลเซียม มังกานีส ต่างๆ พวกนี้จะทำไง ถึงจะเขาจะแตกเป็นไอออนได้ที่เขาจับกันเป็นแน่นมากเลยนะคะ ตัวที่จะมาแตกได้ก็คือน้ำนะคะ น้ำจะช่วยในการดึงออกไอออนแต่ละตัวแต่ละตัว พอดึงออกแล้วเป็นโมเลกุลเล็กๆ อนุภาคเล็กๆ ยางต้นยางถึงจะดูดเข้าไปใช้ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าไปดูดเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆ get ไหมคะ ใคร get ช่วยพิมพ์หนึ่งให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ การใส่ปุ๋ยที่มีความชื้นในดินต่ำ และใบ ร่วงหล่นลงมา อันนี้เราไม่รู้ว่าใบร่วงหล่นหนาแน่นขนาดไหน เพราะว่าลมอย่าลืมนะคะว่าปัจจัยที่สำคัญก็คือลมที่จะมาพัดกระจายใบยางออกไป แต่ครูพิศมัยจะบอกวิธีการแก้ทำอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นการทำให้ยิ่งสูญเสียธาตุอาหารมาก เพราะว่าธาตุอาหารบางตัวอย่างเช่นพวกไนโตรเจนนะคะพอโดนแดดโดนแสง แดดนะคะเขาก็จะระเหยไปอย่างรวดเร็วมากนะคะตรงนี้ แทนที่ก็เป็นการแย่งกันระหว่างการสูญเสียกับการที่พืชดูดเข้าไปใช้ พืชกระดูดเข้าไปใช้ไม่ได้สูญเสียไปอีกนะคะ ตรงนี้เป็นการสูญเงินนะคะ เพื่อนๆว่าไหมนี่นะเราสูญเสียเงินโดยที่เราไม่จำเป็นนะคะ แต่ถ้าเรารู้หลักการรู้วิชาการก็จะช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายลงไงคะ อันที่สองก็คือ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์การใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยต้องอาศัยจุลินทรีย์มาช่วยนะคะในการย่อยสลายนะคะย่อยสลายซากพืช แต่จุลินทรีย์ก็ต้องการความชื้นที่เหมาะสมถึงจะทำให้เขาถึงจะทำงานค่ะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้สิ่งที่สำคัญคืออันแรกก็คือความร้อนจากแสงแดดตรงนี้ถ้าเรากบ ปุ๋ยคอกไม่ดีพอนะคะเขาก็จะระเหยไปหมด ก่อนที่พืชจะดูดได้ อันที่สองก็คือ การทำงานที่จะมาช่วยย่อยสลายอีกตัวหนึ่งก็คือ นอกจากความชื้นแล้วก็ยังมีจุลินทรีย์จุลินทรีย์จะมาย่อยสลาย เพราะตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงดินด้วยใช่ไหมคะพอย่อยสลายปุ๋ยคอกก็ทำให้สมบัติทางกายภาพของดินดีขึ้น ดินที่หนาแน่นเกิดจากการใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวก็จะร่วนซุยนี่แหละค่ะจุลินทรีย์จะเข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อขาดความชื้น จุลินทรีย์ก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ นะคะ ถ้าทำงานได้ก็คือไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ก็ต้องการน้ำอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีใครสงสัยหรือเปล่าคะถ้าเพื่อนๆสงสัยก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวครูพิศมัยจะตอบให้นี่แหละค่ะตรงนี้ใครเก็ตบ้างไหมคะเนี่ยว่า อย่างไรก็ตามการใส่ปุ๋ยคอกก็ต้องการน้ำต้องการความชื้นในดิน ถ้าความชื้นในดินไม่มี มันก็ส่งผลเสียหลายอย่าง นอกจากเราจะสูญเสียธาตุอาหารไปแล้ว เนื่องจากการคายระเหย เขาเรียกว่าถ้าภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าการระเหิดก็คือปุ๋ยนะคะ ก็โดนสูญเสียออกไปนะคะ โดยที่แสงแดดต่างๆนะคะสูญเสียไปในอากาศและที่สองก็คือจุลินทรีย์ การทำงานของจุลินทรีย์ ก็ประสิทธิภาพการทำงานน้อยลง เพราะว่าไม่มีน้ำให้เขาไม่มีความชื้นในดินให้เขาค่ะ ถ้าใครเก็ตช่วยพิมพ์2ให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ ถ้าอีกในกรณีหนึ่งล่ะบางคนบอกว่าโอ๊ยครูสวนผมก็ทำได้ ก็ต้องไปดูค่ะ ถ้าสวนคุณมีความชื้นเพียงพอนะคะ สวนของชาวสวนนะคะว่าไปดูว่าถ้ามีความชื้นเพียงพอบางพื้นที่อาจจะอยู่ใกล้กับ มีห้วยมีแหล่งน้ำตรงนี้ความชื้นก็ยังมีอยู่ แล้วก็อันนี้ก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้ แต่ว่าก็จะต้อง เอา ใบยางคลุมให้มิดนะคะ ให้หนาเพียงพอนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะระเหยได้ง่ายเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ เพราะอย่างไรก็ตามปุ๋ยนะคะ กว่าเข้าใจ <coughs> แตกตัวเป็นอีออนของโลหะ เพื่อจะให้ต้นยางดูดเข้าไปใช้ได้ พวก ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเนี่ยก็ใช้เวลานาน ถ้าความชื้นมีน้อย หรือว่าแดด หรือว่าใบยางปกคลุมไม่ดีพอ ตัวนี้ค่ะจะสูญเสีย แล้วก็ทำให้ พืชดูดธาตุอาหารได้น้อยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็ต้องดูรายละเอียดนะคะ ลงลึกในปัจจัยตรงนี้ด้วยนะคะ สำคัญคือความชื้น บางที่อาจจะได้ค่ะ เพราะว่าในพื้นที่นะคะ ติดติดกัน บางพื้นที่เขามีน้ำใต้ดินเขาสูงเนี่ยนะคะ เขาก็สามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยคอกได้ แต่ถ้า ที่ครูพิศมัยพูดมาคือสภาพทั่วๆไปที่ส่วนใหญ่ของประเทศก็คือ 80-90% ค่ะ ถ้าแล้งก็แล้งเลย ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกนี่ค่ะ และทีนี้การที่จะไปใส่ปุ๋ยคอกก็ต้องดูด้วยค่ะ ความชื้นในดินเรามีหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ก็ลองขุดลงไปค่ะ สักประมาณ30สักประมาณปุ๋ยคอกจะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ลองขุดลงไปสักประมาณ 10 เซน 20 เซนนะคะ ขุดเข้าไปแล้วก็ดูซิว่าดินเนี่ยลองเอามากำดูนะคะ ถ้าดินที่แบบว่ามีความชื้นเราก็จะเห็นว่ามันสี เคย ก็อยู่แบบหนึ่ง แต่ถ้าดินแห้งเงี้ยนะคะ ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าความชื้นเราใส่ปุ๋ยคอกที่ผิวดิน เพราะฉะนั้นความชื้นที่จะขึ้นมาก็ประมาณ 10-20 เซนนะคะ ตรงนี้เราดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตัวเช็คง่ายๆนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าดินเรามีความชื้นดีไม่ดี อย่าไปเชื่อคนอื่น เพราะว่า สวนของเขาอาจจะอยู่ในสภาพที่ดี มีน้ำมีอะไร บางคนเนี่ยสามารถที่จะรดน้ำได้ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ ถ้าเรามีน้ำเนี่ยเราทำการเกษตรทุกอย่างได้หมดนะคะแม้กระทั่งปลูกข้าวเรายังปลูกข้าวช่วงฤดูแล้งได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ อันนี้สวนยางก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราไม่มีน้ำเราก็ไม่ควรที่จะไปใส่ในช่วงนี้ เพราะเป็นการสิ้นเปลืองเราสูญเสียเงินเฉยๆแต่ว่าถ้าเราดูแล้วพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่แบบว่าน้ำใต้ดินมีอยู่ เราไปดูแล้วมีความชื้นมีอะไร อันนี้เราสามารถที่จะใส่ได้ และการที่สองก็คือต้องระวังด้วยว่าใบยางสามารถที่จะคุมได้หนาแน่นหรือเปล่า เพื่อป้องกันการระเหยออกไปทางอากาศนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ถ้าใครเก็ตช่วยพิมพ์3ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ ค่ะเป็นงานที่ครูพิสมัยเล่ามาเนี่ยไม่ใช่เป็นครูพิสมัยเมคขึ้นมานะคะแต่เป็นงานวิจัยจริงๆของคุณพรพัฒน์สุชาติกูล ที่เป็นนักวิชาการเกษตรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านดินและปุ๋ยค่ะตอนนี้ไปเป็นผอ.ที่ศูนย์วิจัยยางสงขลาค่ะ ที่ขึ้นอยู่กับกยท.ถ้าใครอยากได้ข้อมูลมากขึ้นก็ติดต่อผอ.พรพัฒน์ได้เลยนะคะ ทีนี้สำหรับปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกเนี่ยเขาลักษณะของปุ๋ยคอกเนี่ยเวลาใส่ลงไปแล้ว ถึงดินจะมีความชื้นพืชก็ไม่ได้สามารถที่จะดูด มาใช้ได้ทันทีนะคะต่างจากปุ๋ยอินทรีย์ต่างจากปุ๋ยเคมีค่ะปุ๋ยเคมีเนี่ยพืชสามารถที่จะดูดขึ้นมาได้ทันทีใส่วันนี้ปุ๊บ ถ้ามีความชื้นนะคะต้องมีความชื้นคือใส่วันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เห็นผลเลยผลผลิตน้ำยางเพิ่มขึ้น นี่แหละค่ะสิ่งที่สำคัญปุ๋ยคอกเนี่ยต้องใช้เวลานานในการเปลี่ยนรูปธาตุอาหารให้แก่พืช และพืชก็จะดูดได้ทีละนิดทีละน้อยทีละน้อยเองนะคะ แน่นอนค่ะปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกเนี่ยมีคุณสมบัติหลายๆด้านที่ปุ๋ย เคมีไม่มีการที่เพื่อนๆชาวสวนยางสามารถที่จะมาใส่คู่กันได้อันนี้ถือว่าสุดยอดเลยค่ะเป็นการดูแลสวนยางที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะเพราะว่าพืชก็จะได้ทั้งต้นยางเราจะได้ทั้งธาตุอาหารหลักที่มาจากปุ๋ยเคมีและ มีธาตุอาหารรองต่างๆที่ ปุ๋ยเคมีไม่มีแต่มีในปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยอินทรีย์ตรงนี้นี่ค่ะเป็นการผสมผสานกันและช่วยให้คุณสมบัติของดินดีโดยเฉพาะดินร่วนซุยดีค่ะตรงนี้เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะถ้าใครเห็นด้วยพิมพ์5ให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ อันนี้เป็นแค่ข้อมูลบางส่วนนะคะคุณ ที่ครูพิสมัยนำมาให้ ยังสุดยอดขนาดนี้ถ้าใครอยากจะเรียนลึกลงไปนะคะว่า ทำอย่างไรถึงจะจับเงินล้านได้ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคขั้นเทพทำยางก้อนถ้วยให้ได้รายได้เพิ่ม ช่วยครูพิสมัยตั้งใจว่าจะช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและก็สามารถที่จะจับเงินล้านได้ค่ะการทำอาชีพสวนยางเป็นอาชีพที่เราภาคภูมิใจและรักเพราะฉะนั้นไม่ยากเลยค่ะที่เราจะจับเงินล้านได้นะคะ ในคอร์สนี้มี5หลักสูตรมี5หัวข้อค่ะที่ครูพิสมัยจะนำมาให้นะคะ อันแรกก็คือการปรับ mindset ค่ะก็คือความคิดของเรานะคะสำคัญ ถ้าทุกอย่างที่เราคิดว่าลองดูเป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้ค่ะแต่ถ้าเราคิดแต่ว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอก อันนั้นอันนี้เป็นปัญหาไปหมดเราก็จะทำไม่ได้ค่ะลองคิดดูสิคะว่าในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรที่เราคิดว่าโอ้ทำได้แล้วเราตั้งทำเราได้ดีนี่แหละค่ะตรงนี้ครูพิสมัยจะมาช่วยในการปรับความคิดของเรา mindset ของเราและเราก็จะเรียนรู้ว่าทำอย่างไรเราถึงจะทำสวนยางให้ได้เงิน ล้านได้แล้วก็เป็นรายได้ที่เยอะ ยั่งยืนด้วย แล้วก็รายได้ตรงนี้สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้ เห็นไหมคะ ดีไหมคะเพื่อนๆ อันที่2ก็คือเทคนิคการทำยางก้อนถ้วยคุณภาพดี หลายๆคนค่ะ บอกว่าทำสวนยางทำยางก้อนถ้วยมาตั้งนานแล้วทำไมจะต้องมาเรียนรู้ ไปดูสิคะว่าคุณภาพยางก้อนถ้วยบางทีก็ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ มาลองเรียนกับครูพิศมัยและจะรู้ว่าในการทำอย่างไร แล้วก็ลดการสูญเสียด้วยได้ด้วย เราสามารถเพิ่ม เนื้อยางให้มากขึ้นได้นะคะ อันที่3คือการตรวจเช็ค ว่ากรดที่ใช้นี้เป็นกรดอะไร ใช้กรดฟอร์มิกหรือเปล่า อันนี้ครูพิศมัยมีวิธีการจะช่วยการตรวจเช็ค ต่อไปเราก็จะสามารถ ใช้กรดที่ถูกต้องคือกรดฟอร์มิก เพื่อที่ทำยางคุณภาพได้ค่ะ อันที่4คือปัญหาสิ่งแวดล้อมและก็ สุขอนามัยของคนทำงาน อันนี้สำคัญนะคะ เพราะเป็นข้อกีดกันทางการค้าโลกครูพิศมัยจะมาช่วยนะคะ ถ้าทำตรงนี้ได้แล้ว เราสามารถที่จะไปอ้างได้นะคะ ต่อไปใครก็ไม่สามารถที่จะมากีดกันเราได้ค่ะ และอันที่5ก็คือเรื่องการตลาดค่ะ ขายยางได้ จะต้อง ปลูกทำผลิตยางได้ จะต้องขายยางได้ และขายยางได้ราคาที่ดีขึ้น เราต้องมาเรียนรู้เรื่องการตลาดยางพารานะคะ ตรงนี้เพื่อเราจะได้รู้เท่าทันสถานการณ์โลกค่ะ ทุกอย่างค่ะ เกิดจากการฝึกฝนและการเรียนรู้ ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับคอร์สเทคนิคขั้นเทพการทำยางก้อนถ้วยให้ได้รายได้เพิ่ม คอร์สนี้ครูพิศมัยตั้งราคาไว้อยู่ที่ 9,900 บาท แต่สำหรับคนที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะ คุณเป็นคนโชคดีมากค่ะ เพราะว่าครูพิศมัยจะให้รายได้ ให้ราคาพิเศษ ก็คือราคาอยู่ที่ 2,900 บาทค่ะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะพัฒนาสวนยางของตัวเองให้ดีขึ้น และก็เพิ่มรายได้ให้มากขึ้น อยากจะก้าวกระโดดเพิ่มรายได้ จากสวนการทำสวนยาง เพราะที่ผ่านมาทำมาก็เหมือนเดิม ไม่สามารถจะเพิ่มรายได้ได้ มาเรียนรู้กับครูพิศมัยค่ะ และคอร์สนี้ไม่เหมาะกับคนที่ อะไรก็เป็นปัญหาหมด ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลง คนรู้คิดว่าตัวเองรู้มาก อันนี้ไม่เหมาะสมกับคุณค่ะ ใครสนใจลงคอร์สลงเรียนคอร์สนี้นะคะ เราสามารถที่จะมาเรียนด้วยกันได้ ก็ <coughs> พิมพ์จองใต้คอมเมนต์นี้ พิมพ์ว่าจอง หรือว่าจะ inbox มาหาครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยจะให้เวลาจองถึงจนถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ เพื่อว่าสำหรับเพื่อนๆเราที่เข้ามาฟังทีหลัง และอยากจะเรียนรู้กับครูพิศมัยก็สามารถพิมพ์จองได้ค่ะ ครูพิศมัยจะให้แอดมินติดต่อไป และเราก็จะได้มาเรียนรู้ด้วยกัน มีคำถามอะไรเราก็มาถามกับครูพิศมัยนะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง ไม่รู้ เพราะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่ เรานึกว่าเป็นโรค เราก็ไปซื้อสารเคมีมาทามาพ่น อันนี้เสียเงินค่าใช้จ่ายมากกว่าค่ะ ทั้งที่มันไม่ใช่เป็นโรค เสียทั้งเงินเวลาแล้วก็ แรงงานนะคะตรงนี้ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ความรู้ที่เราเรียนรู้นี่ไม่แพงค่ะ ถึงเท่าไหร่ก็ไม่แพง เพราะว่าไอ้ที่เราสูญเสียไปเพราะความไม่รู้มีมากกว่าค่ะ และ ในคอร์สนี้ค่าเรียนครูพิศมัย มั่นใจว่าเราไปขายยางไม่กี่รอบ 1 หรือ 2 รอบเราก็ได้ทุนคืนแล้ว หลังจากนั้นคือรายได้ที่เราจะมีรายได้ตลอดไปนะคะ คุณจะมีรายได้อยู่เป็น 10 ปี 20 ปีตรงนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ ที่จะมาเรียนรู้ในคอร์สนี้นะคะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิศมัยสวนยาง expert ค่ะ